าคธุรกิจมาการเมืองเป็นไงฮะเข็ดไหมฮะ
มัน อ๋อไม่เข็ดฮะแต่ว่าตกใจเหมือนกันฮะเพราะว่าแต่ก่อนทำธุรกิจเนี่ยทุกอย่างมันตรงไปตรงมานะครับคุยกันมันทุกอย่าง
ครับ ครับ
มันมีความชัดเจนแต่พอเราเข้ามาในการเมืองภาพมันจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับแต่ว่ายิ่งมาเจอการเมืองที่เราเป็นเสียงส่วนน้อยมากๆนะครับตอนแรกเข้ามาเราก็
ครับ
มีความอาจจะ ไม่เรียกว่าท้อแต่รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรได้เท่าที่เราเคยคาดหวังไหมก่อนที่เราจะเข้ามานะครับแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วก็สู้ต่อเหมือนที่อาจารย์นันทนาบอกว่า
ครับ
ยังไงเนี่ยเราก็พยายามส่งเสียง
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าผลักดันวาระอะไรทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างแต่ว่าถ้าการที่เราจะให้ทำให้อย่างน้อยส่งเสียงออกไปและประชาชนได้รับรู้และเรียนรู้ไปพร้อมกับเรานะครับคือได้ร่วมคิดร่วมสร้างไปด้วยกันในระบบประชาธิปไตยเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยก่อนจะครบ5ปีเนี่ยมันคงต้อง ได้สร้างอะไรไว้สักอย่างเนาะหรืออาจจะเป็นที่ทำให้การร่างรัฐธรรมนูญชุดต่อไปหรือก่อนจะถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้
ครับ วันนี้คุยกับสองท่านเป็นประโยชน์มากจะได้รู้ผมอยากจะรู้อินไซต์สวมานานแล้วเขาแบ่งตอนนี้มีกี่กลุ่มโครงสร้างเป็นยังไงแล้วก็ คาดการณ์ การแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ด้วยว่ามันมีสิ่งที่จะต้องฝ่าฟันก็คือเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
ซึ่งมีประมาณ150มีภาระมีโจทย์ของทางการเมืองที่จะต้องไปคอนวินชักจูงเขาไม่งั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจจะไม่เกิดขึ้น
อืม ครับ
ก็ติดด่านนี้ทั้งสองท่านชักจูงแค่15คนขาดเยอะเลยนะเป็นโจทย์ที่ทางการเมืองก็ต้องว่ากันต่อไป
ค่ะ
แล้วก็ทั้งสองท่านกำลังใจดีก็ทำหน้าที่รณรงค์ทางการเมืองอย่างน้อยก็ปลูกความคิดของผู้คนสื่อสารกับผู้คนแม้ว่าจะแพ้โหวตเป็นประจำก็ตามใช่ไหมเป็นเสียงส่วนน้อยอาจารย์ยิ้มเลย
ค่ะ แพ้จนชิน
จริง
แต่ก็ยังไม่ถอยโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณมากนะครับไว้เดี๋ยวมีเรื่องรัฐธรรมนูญเข้ามาจริงๆจังๆอาจจะรบกวน
<laughs> ขอบคุณครับ
ทั้งสองท่านอีกรอบหนึ่งเพราะว่าสวเป็นกลไกสำคัญเลยชุดนี้นะครับผมว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นนอกจาก
ครับ ยินดีครับ
เห็นตามข่าวบางทีงงได้ดราม่าเขาแย่งกรรมาธิการอะไรกันวันนี้ทั้งสองท่านชัดเจนหน้าที่ของกรรมาธิการ การล็อบบี้แล้วก็หลักการและเหตุผลทั้งสองท่านก็ชี้แจงไปว่ามันผิดปกติอย่างไรก็ไปตัดสินใจเอาเองว่า เห็นด้วยไหมหรือว่าไม่เห็นด้วยรวมถึงการเมืองภาพใหญ่ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่า มีอะไรที่ต้องจับตาโดยเฉพาะจากเวทีสวซึ่งต้องใช้เสียง1ใน3 67 คนเสียงส่วนใหญ่จะว่ายังไงต้องเป็นโจทย์ที่ต้องติดตามว่าเราจะได้เห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับแบบไหนหรือแม้กระทั่งแก้รายมาตราจะสำเร็จไหม ขอบคุณมากนะครับวันนี้ผมกับอาจารย์นันทนากับคุณนรเศรษฐ์ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ